สวัสดีครับกลับว่าผม Toze Channel นะครับ กับรายการ Thailand Back เที่ยวสุดขีด นะครับ วันนี้มาที่ห้องอาหาร breakfast นะครับ ช่วงเช้าของทางโรงแรม sugar marina cliffhanger อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ ก็มีมุมเด็ดๆนะครับ อย่างมุมนี้ครับผม นี่ครับ มีคนปีนเขา นะครับทำรูปเหมือนคนปีนเขาคือประมาณว่า rough climb rough a climb but the view is great คือประมาณว่า ช่วงเวลาที่คุณปีนอยู่นั้น อาจจะเหนื่อย อาจจะลำบากหน่อย แต่ว่า ถ้าคุณมองมาดูที่วิว รับรองว่ามันจะเป็นมุมที่สุดยอด อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วดูว่าโอ้โหภูเขา เห็นยากนิดนึงนะ นี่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  เริ่มเห็นลางๆแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มี ฉากหลังค่อนข้างสวยทีเดียว นะครับ นะครับ ประมาณนี้ นะครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ รับประทานอาหารให้อร่อยนะครับ ทุกๆคน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ